เฮ้ยเป็นไง หุ่นยนต์แฟนแมนของฉัน Skibidi Skibidi ฮะ นี่ยังมี Skibidi เหลืออยู่อีกเหรอเนี่ย Skibidi อะไรวะ ดูสิ โอ้โห Skibidi อะไรวะน่ะ ตัวอย่างใหญ่เลย แฟนแมนฉันจะสู้ไหวไหมเนี่ย Skibidi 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 ใหญ่ขนาดนี้จะสู้ไหวไหมเนี่ย ไม่ลองก็ไม่รู้เลยวะ แฟนแมน จัดการมัน กูด กูด วู้ วู้ ฮ่าฮ่าหุ่นยนต์ของฉันจะซื้อมาเลยค่ะ2 บาทจะชนะแน่นอน แต่มาเลย พลมไซมอน ฮ่าฮ่าช่วยแกแพ้แล้วล่ะ เจ้า Skibidi ยักษ์ฮ่าฮ่าแกแพ้แล้วล่ะ เจ้า Skibidi ยักษ์เฮ้ย ไม่นะมันพ่นไฟได้ Skibidi ยักษ์นี่มันชักจะเกินไปแล้วนะตัวใหญ่ยังพ่นไฟได้อีกไม่นะ หุ่นยนต์แฟนแมนของฉันที่ซื้อมาเคละลายไปแล้ว พ่นลมใส่มาแล้ว ไม่ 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 แฟนแมนของฉัน Skibidi Skibidi เอ๊ะข้างหลังมันคืออะไรอ่ะ แปลกจุดอ่อนเปล่าเนี่ย มองดีๆนี่ น่าจะใช่นะ แล้วเราจะใช้อะไรยิงไปดีอ๋อชุดนี้ฉันมี สิ่ง นี่ ฮิ ลองยิงไปดูดิ ฮ่าฮ่าเหมือนฉันจะเจอจุดอ่อนแกแล้วล่ะ ฮิ